สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฮาม
อืม
วันนี้ Bassza Shop เรามาแนะนำทำความรู้จักกับเบส
พีดูล่า
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> เอาฟอดูล่า
Fodera NYC นะครับ
อ๋อ
NYC โลโก้ สังเกตนะครับว่าวันนี้เบสเราจะสวยไม่พิเศษ
อุ้ยเงาวับเลยอะ ดูดิ
อ่า
ตั้งแต่ออสจะไปเล่นให้ฝรั่งนี่รู้สึกว่า
โอ้ย ไม่เกี่ยว
<laughs> จับแต่เบสไฮโซนะครับ
ออร่าเบสมันออกครับ นานๆทีนะครับถึงจะได้เห็นเบสยี่ห้อนี้ครับกับ
อืม
Fodera ซึ่งเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นกันบ่อย
อืม ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหายากแล้วก็
<laughs> เอาอายะ
แพงครับราคาส่วนใหญ่จะแพงมากครับ แต่ตัวนี้
อืม
ไม่แพงอย่างที่คิดเรามาดูกัน
อืม
ด้านหลังบ้างครับ
อืมมึงพูดเก่งยังวะอ่ะ <laughs> พูดเลย
เมื่อก่อนเป็นเซลล์เมื่อก่อนแกเป็นเซลล์ นี่โอ้โหคอเคลือบใช่ไหมครับคุณอาร์ม
อืมครับ
สวยแบบเล่นง่ายครับจะแบบบางคนจะมีปัญหาเรื่องจับแล้ว เล่นมือหนืดติดนะนี่ไม่ครับจะแบบสบาย flow เลยจับรู้สึกโอ้ละมุน
ลื่นเนี่ย
เนียนเนียนเหมือนผิวผิวแบบผิวสาวอ่อนนุ่ม
เงียน
ไปไกลแล้วไม่ใช่แล้ว
ไปเรื่อย
นะครับก็นี้ก็เป็นการต่อคอแบบโบออนแต่ว่ามีการคว้านไม้ครับเพื่อที่ให้เราจะล้วงได้ง่ายๆสำหรับคนอ่าดูดู
เอาโซโล่เหรอ
ใช่นี่เห็นไหม
อ๋อ
อ่าล้วงเล่นง่ายๆ
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อ
ก็จะเป็นโบออนที่ล้วงเล่นง่ายหน่อย
อ๋อ
น้ำหนักตัวนี้ผมไม่ได้พกเครื่องชั่งมานะครับแต่เท่าที่ถือ เบาครับเบาสบายไม่หนักสะพายแล้ว balance ดีครับ
อืม
fingerboard เป็นไม้อะไรนะ
ไม่อะไรครับ <laughs> ไม่รู้
rosewood หรือ popolo เนี่ยผมไม่แน่ใจ
อ๋อ
นะ body เป็นไม้อะไรคุณอาร์มครับ เออเอาเป็นว่า ดีครับเบสตัวนี้ <laughs> ผมไม่รู้ไม้อะไร
เจ้าของเขาก็ไม่ได้บอกผมมา
เจ้าของก็ไม่ได้บอกครับ
ไม่เป็นไร
อ่ะเรามาดูกันถึงการทำงานอ่ะฟังเสียงดีกว่า
ฟังเสียง
อ่ะมุมไหนมุมนี้ปะ
ครับ
โอเค ระบบสวิตช์มานะครับ อ่ะสวิตช์ อันนี้จะเป็น volume ตัวปิกอัพตัวหน้า
อืม
เดี๋ยวผมผมเริ่มจากการสาธิต ถ้าสมมุติปิดก็จะกลายเป็นเหลือแต่ volume ตัวหลังอันนี้ volume ตัวหน้า
ครับ
ของตัวนี้ volume ตัวหลังของตัวนี้
อืม อืม
ส่วนอันนี้เป็นโทนนะครับ
อืมโทน
จะคล้ายๆโทนในเบสพวกเบส passive อย่าง Fender
อ๋อ
หรืออย่าง Sadowsky ฮะ
ซาดาวซีโอ้ย
Sadowsky ออกออก accent แบบฝรั่งนะคนไทยจะออกว่าซาโดฮะแต่ผมจะเลียนแบบพี่ฝรั่งว่า Sadowsky
อ๋อ
ซาดาวดาว
พอแล้ว
พอหมุนโทนก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะลองเล่นสัก groove หนึ่ง แล้วพอเราหมุนโทนไปข้างหลังก็จะทุ้มขึ้นนะครับ
อืม
เนี่ยเสียงมันจะอมๆหน่อย
ทุ้มๆแล้วก็ไปแหลมใช่ป่ะครับ
ใช่
อืม โอ้สะเทือนเลื่อนลั่น
low นี่แบบ low อลังมากลองฟัง low B นะครับ
อืม
low B
อืม
<laughs> อลังการ มานิ่งๆ
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง
โปร่งๆ เอกลักษณ์ของตัวนี้คือจะ sound โปร่งสบายหูครับ
ไม่ต้องดีดแรงเนาะซาวมันพุ่งเลย
นี่ผมสะกิดเองนะดูดิ เนี่ยดูดิ
นิ่งนะ
นิ่งมากนิ่งมาก
อ่า อ๋อ เฮ้
<laughs> ไม่เกี่ยว
เขาอยากมาเต้นด้วยครับ
สะใจทุกตัวโน้ต เรามาดูการทำงานต่อไป
อืม
preamp จะมีทุ้มกับแหลมนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ผมตั้งแฟลชก่อน เริ่มจากเสียงเสียงแหลม
อืมครับ
แก่งๆหน่อย
เล่นเล่น เล่นกรุ๊ปของวิกเตอร์เลยครับถ้าเล่นฟอร์มูล่าก็เล่น
โอ้ย ได้ให้วิกเตอร์เล่นเถอะ
<laughs> อ๋อโอเคธรรมดาก็เลยครับ
อย่าให้ให้ผมเล่นเลยแหลมก็จะประมาณนี้ เปิดเปิดมากก็จะแบบ
อ๋อ
เป็นประมาณนี้
อ๋อ อ๋อตัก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 
อ่าจะประมาณพุ่งพุ่งทิ่มทิ่มกระแทกหน่อย
อืม
attack เยอะๆส่วน
อืม
low ก็จะอลังการมากเดี๋ยวลองฟังผมจะ boost นะฮะเริ่มจาก เอาสายห้าแล้วกันเนาะ
ครับ
ร้านสั่นสะเทือน
อืมเนอะ
มันเป็น low ที่นิ่ง
เจ๋งเลยเจ๋งเลย
นิ่งแล้วก็
นิ่งแล้วก็
เออเพราะแบบอะคูสติกรู้สึก sound มันโปร่งๆอ่ะมัน
ซาวมันโป่งๆเนาะ
ใช่สิมันจะแบบไม่ทิ่มหูนะฟังแล้วมันรู้สึกสบายอ่ะ
มันกลืนๆกับเนื้อดีนะ
อืม นี่ครับ ประมาณนี้
อ๋อ
ตัวตัวนี้อะไรเนี่ย
<laughs> สับประหลาดประจำร้านครับ อ๋อ
นะครับจบแล้วครับกับการรีวิว Best Fodera NYC ใช่ไหมฮะ
เอ็น วาย ซี ครับ
Empire Bass อ่า นี่ Empire Bass บกมือหน่อยบกมือเย้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
เห็นไป
บ๊ายบาย
<laughs> หน้าเหมือนออสเลย
<laughs> เหี้ย